ในคลิปนี้เรามาทบทวนสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนในมาตรา 33 มาตรา 39 กันนะครับคุณผู้ชม กรณีทุพพลภาพจะได้รับสิทธิประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ ในผู้ประกันตนตามมาตรา 33 และ 39 กรณีที่จะได้รับสิทธิประโยชน์กรณีทุพพลภาพนะครับ ท่านจะต้องจ่ายเงินสมทบมาครบ 3 เดือนนะครับ ครบ 3 เดือนภายในระยะเวลา 15 เดือนก่อนเดือนที่ทุพพลภาพนะครับ ก็คือใน 15 เดือนเนี่ย ถ้ามีการส่ง 3 เดือนแล้วนะครับ ครบ 3 เดือนแล้วก็มีสิทธิ์นั่นเองนะครับ ทีนี้สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับกรณีทุพพลภาพนะครับ ก็ได้แก่ 1 เงินทดแทนกรณีขาดรายได้นะครับ กรณีทุพพลภาพระดับความสูญเสียเนี่ยรุนแรง การสูญเสียตั้งแต่50%ขึ้นไป จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เป็นรายเดือนตลอดชีวิตนะครับ เป็นรายเดือนตลอดชีวิตในอัตรา50%ของค่าจ้างนะครับ ทีนี้กรณีทุพพลภาพระดับความสูญเสียไม่รุนแรง สูญเสียตั้งแต่35%ถึง49%จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ในอัตรา30%หรือในส่วนที่ลดลงแต่ไม่เกิน30%ของค่าจ้าง ไม่เกิน180 วันไม่เกิน180 เดือน ตามหลักเกณฑ์และอัตราที่คณะกรรมการการแพทย์กำหนดนะครับ ต่อมานะครับสิทธิประโยชน์กรณีทุพพลภาพในเรื่องที่ 2 ก็คือค่าบริการทางการแพทย์ กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนี่ยท่านเข้ารับบริการทางการแพทย์ในสถานพยาบาลของรัฐ ถ้าเป็นผู้ป่วยนอกเบิกค่าบริการทางการแพทย์ได้เท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็นนะครับ ถ้าเป็นผู้ป่วยในก็ไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยสถานพยาบาลจะเป็นผู้เบิกจากสำนักงานประกันสังคมโดยตรง โดยคำนวณตามกลุ่มวินิจฉัยโรคร่วมนะครับ ถ้าเป็นผู้ป่วยในนะครับ ถ้าเป็นผู้ป่วยนอกเนี่ยเบิกค่าบริการเท่าที่จ่ายจริง ตามความจำเป็น ถ้าเป็นผู้ป่วยในไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็เข้ารับบริการทางการแพทย์ในสถานพยาบาลของเอกชน ถ้าเป็นผู้ป่วยนอก เบิกค่าบริการทางการแพทย์ได้เท่าที่จ่ายจริงไม่เกินเดือนละ 2,000 บาท ถ้าเป็นผู้ป่วยในนะครับ ถ้าเป็นผู้ป่วยในเนี่ยก็จะเบิกค่าบริการทางการแพทย์ได้เท่าที่จ่ายจริง ไม่เกินเดือนละ 4,000 บาท กรณีเข้ารับบริการทางการแพทย์ในสถานพยาบาลของเอกชนนะครับ ต่อมานะครับกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต ถ้าเป็นเหตุฉุกเฉินนะครับสามารถรับบริการทางการแพทย์ สถานพยาบาลเอกชนอื่นที่ใกล้เคียงได้ทุกแห่ง ที่ไม่ใช่สถานพยาบาลตามสิทธิรักษาพยาบาลก็ได้นะครับโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สำนักงานประกันสังคมจะรับผิดชอบค่าบริการทางการแพทย์ จนพ้นวิกฤต นะครับภายใน72ชั่วโมง โดยนับรวมวันหยุดราชการด้วย ให้แก่สถานพยาบาลที่รักษาตามหลักเกณฑ์ที่ประกาศคณะกรรมการการแพทย์กำหนดนะครับ ต่อมาการผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม จ่ายตามหลักเกณฑ์และอัตราที่กรรมการการแพทย์กำหนด ต่อมาค่าอวัยวะเทียมและอุปกรณ์ในการบำบัดรักษาโรค ผู้ทุพพลภาพหรือสถานพยาบาลเบิกได้ตามความจำเป็น จากสำนักงานประกันสังคมตามหลักเกณฑ์ ประเภทและอัตราที่กระทรวงการคลังกำหนด ต่อมาค่าใช้จ่ายในกระบวนการฟื้นฟูสมรรถภาพ จ่ายตามประกาศคณะกรรมการการแพทย์เรื่องกำหนดหลักเกณฑ์และอัตราค่าฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้ทุพพลภาพนะครับ ต่อมาค่ารถพยาบาลหรือค่าพาหนะรับส่งผู้ทุพพลภาพ กรณีเข้ารับบริการทางการแพทย์เหมาจ่ายไม่เกินเดือนละ500 บาท นะครับต่อมานะครับ 3. ค่าทำศพ กรณีผู้ประกันตนทุพพลภาพถึงแก่ความตายเนี่ยผู้จัดการศพมีสิทธิ์ได้รับค่าทำศพ 50,000 บาท นะครับ เงินสงเคราะห์กรณีเมื่อผู้ประกันตนที่ทุพพลภาพเสียชีวิตจะได้รับตามเงื่อนไขดังนี้นะครับ ถ้าผู้ประกันตนเนี่ยจ่ายเงินสมทบตั้งแต่3ปีขึ้นไปแต่ไม่ถึง10ปี ได้รับเงินสงเคราะห์เท่ากับค่าจ้างเฉลี่ย2เดือน ถ้าผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบมาแล้วตั้งแต่10ปีขึ้นไป จะได้รับเงินสงเคราะห์เท่ากับค่าจ้างเฉลี่ย6เดือน นะครับ เอกสารสำคัญในการยื่นเรื่องนะครับ ในการขอรับสิทธิประโยชน์ แบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนสปส 2-01 ที่สำนักงานมีแบบฟอร์มนะครับ ใบรับรองแพทย์ที่ระบุว่าเป็นบุคคลทุพพลภาพ สำเนาเวชระเบียนสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์ นะครับจะเป็นธนาคารกรุงไทยกรุงศรีอยุธยากรุงเทพไทยพาณิชย์กสิกรทหารไทยธนชาติอิสลามแห่งประเทศไทย CIMB ไทยนะครับออมสินธกส.ก็ได้นะครับแล้วก็พร้อมเพย์ เลขที่เป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชน นะครับคุณผู้ชมสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน1506หรือที่เว็บไซต์ www.sso.go.th ก็ได้นะครับ